สวัสดีครับ เคยไปร่วมงานแต่งงานที่ไหนแล้วรู้สึกว่า ได้อะไรกลับมามากกว่าแค่ความอิ่มท้อง หรือความสุขไหมครับ วันนี้แหละครับ เราจะลองไปดูเรื่องราวในงานแต่งงานของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่บอกเลยว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมาก แต่ในความอบอุ่นนั้น มันมีบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นอมตะซ่อนอยู่ด้วย เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ด้วยคำพูดที่ทรงพลังมากๆของกำนันในเรื่อง เขาบอกว่า กรรมใดเฮ็ดแล้วก็ตามเฮาไป โห แค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวเนี่ยแหละครับ มันคือแก่นเลยนะ คือหัวใจของบทเรียนทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ เรื่องของผลการกระทำที่บอกเลยว่าไม่มีใครหนีผลจริง ๆ แล้วบทเรียนแรกที่ทุกคนในงานได้ฟังกันเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่อืมต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลยแหละครับ เป็นเรื่องของชีวิตผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเสี่ยนนก ซึ่งเรื่องของเขาเนี่ยแหละ เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆเลย คือเรื่องของเสี่ยนนกเนี่ยมันเหมือนเป็นคำเตือนชั้นดีเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ คนคนหนึ่งที่มีพร้อมทุกอย่างเลย ทุกอย่างที่สังคมมองว่าโอ้โห สุดยอด ไม่ว่าจะเป็นเงินทองกองเท่าภูเขามีอำนาจบารมี แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่มี คือคุณธรรม คือเข็มทิศในใจนะครับ แล้วพอขาดสิ่งนี้ไปเท่านั้นแหละ สุดท้ายทุกอย่างมันก็พังครืนลงมา ชีวิตเจอกับจุดจบที่น่าเศร้ามากๆเลยครับ แล้วกำนันก็พูดตอกย้ำเรื่องนี้ให้ฟังชัดๆ เลยครับว่า เบิงเซียนกบเป็นตัวอย่าง เขามีเงินหลาย มีอำนาจ แต่บ่มีศีลธรรม สุดท้ายก็บ่รอด เห็นไหมครับ มันชัดเจนมากเลยนะว่า ความสำเร็จที่มันมีแค่เปลือกนอก มีแค่เงิน มีแค่อำนาจ แต่ข้างในมันกลวงโบยไม่มีศีลธรรม มันไม่มีทางยั่งยืนได้เลย และนี่แหละครับ คือตัวอย่างของกรรมที่มันตามทันจริง และไม่ใช่แค่กำนันนะครับ สจ หรือสมาชิกสภาจังหวัดนะครับ ก็มาย้ำประเด็นนี้เหมือนกัน ท่านชี้เลยว่าเรื่องของเสี่ยนนกเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือบทเรียนสำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคู่บ่าวสาว แล้วก็สำหรับทุกคนในชุมชนเลยนะ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าไปเดินซ้ำรอยเด็ดขาด อย่าไปยุ่งกับอะไรที่มันผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม โอเค ฟังเรื่องที่เป็นเหมือนคำเตือนไปแล้ว ทีนี้เรามาดูทางออกกันบ้างดีกว่า ว่าแล้วจะสร้างชีวิตให้ดีได้ยังไง ซึ่งในงานนี้แหละครับเหล่าผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำดีๆ กับคู่บ่าวสาว คุณวินัยกับคุณพิมพิลาไลยว่าจะสร้างรากฐานชีวิตคู่ให้มั่นคงได้ยังไง และจุดเปลี่ยนมันก็มาจากคำถามนี้เลยครับ พอได้ฟังเรื่องเตือนใจจบปุ๊บ เจ้าบ่าว คุณวินัย ก็เลยถามผู้ใหญ่ขึ้นมาตรงๆเลยว่า แล้วชีวิตคู่เนี่ยควรจะตั้งหลักกันยังไงถึงจะมั่นคง โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ และคำถามนี้นี่แหละที่เปิดประตูให้ภูมิปัญญาของผู้ใหญ่หลั่งไหลออกมา แล้วคำตอบที่ได้จากผู้ใหญ่สมนึกก็คือ ศีลห้าครับ ใช่ครับศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ หลักปฏิบัติพื้นฐาน ห้า ข้อในพุทธศาสนา ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์อะไรพวกนั้นนะครับ ท่านบอกว่านี่แหละมันคือเสาหลักเลยนะ ที่จะค้ำจุนชีวิตของเราให้ทั้งมั่นคง แล้วก็สงบสุขได้ แต่ที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะ คือวิธีที่ผู้ใหญ่สมนึกท่านอธิบายครับ ท่านไม่ได้บอกให้ไปนั่งท่องจำศีลห้าเป็นข้อๆนะ แต่ท่านหยิบเอาแก่นของมันมาประยุกต์ใช้กับชีวิตคู่แบบเข้าใจง่าย ๆ เลย คือ หนึ่ง ต้องเคารพกัน สอง ห้ามเบียดเบียนทำร้ายกัน และ สาม อันนี้สำคัญมาก คือห้ามโกหกกัน เพราะนี่แหละคือรากฐานของความไว้ใจในชีวิตคู่เลยครับ พอพูดถึงเรื่องการกระทำเรื่องศีลธรรมไปแล้ว บทสนทนามันก็ลึกซึ้งขึ้นไปอีกครับ มันขยับไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น คือการตั้งคำถามว่า แล้วความสุขที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่ และคำตอบที่ลึกซึ้งกินใจมากๆก็มาจากแม่พลอย ซึ่งเป็นคุณแม่ของเจ้าสาวเองครับ ท่านบอกว่าความสุขแท้จริงบ่ได้อยู่ที่ความร่ำรวย แต่อยู่ที่ใจที่สงบและเมตตา โหคำพูดนี้มันเหมือนเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะครับ จากที่เคยวิ่งไล่ตามหาความสุขจากสิ่งของนอกตัว ให้กลับมามองหาที่ข้างในที่ใจของเราเอง มันเลยทำให้เราเห็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ระหว่างของสองอย่าง อย่างแรกคือภาพลวงตา คือเงินทอง คืออำนาจ ที่มันดูยิ่งใหญ่นะ แต่มันไม่ยั่งยืน เดี๋ยวมันก็หายไป กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณค่าที่มันอยู่กับเราไปตลอด อยู่คู่โลกเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือความดีแล้วก็ใจที่สงบ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราผู้ใหญ่พยายามจะสื่อสาร แล้วพอได้ฟังบทเรียนทั้งหมดนี้เนี่ย มันก็มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของเรื่องแล้วครับ คือเราจะได้เห็นว่าคู่บ่าวสาว คุณวินัยกับคุณพิมพิลาไลยเขาซึมซับบทเรียนเหล่านี้เข้าไปในใจ แล้วเปลี่ยนมันออกมาเป็นคำมั่นสัญญา ที่จะใช้ในการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของพวกเขาทั้งคู่ มาฟังคำมั่นสัญญาของฝั่งเจ้าบ่าว คุณวินัยกันก่อนครับ เขาพูดออกมาอย่างหนักแน่นเลยว่า เฮาสิสร้างครอบครัวใหม่ที่บ่มีของเถื่อนบ่มีบาปกรรม มีแต่บุญและความดี ชัดเจนมากเลยนะครับ คือเขาปฏิเสธเส้นทางแบบเสี่ยนกอย่างสิ้นเชิง แล้วเลือกที่จะสร้างครอบครัวบนรากฐานของความดีงามเท่านั้น ส่วนเจ้าสาว คุณพิมพิลาไลยคำมั่นของเธอก็ไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ เธอบอกว่าเฮาสิทำบุญใส่บาตรทุกเช้า รักษาศีลห้า และสอนลูกหลานให้ฮู้จักธรรมะ โอ้โห มันไม่ใช่แค่การทำเพื่อตัวเองแล้วนะ แต่นี่คือความตั้งใจที่จะเอาหลักธรรมเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ แล้วก็ยังจะส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้ลูกหลานในอนาคตอีกด้วย สุดยอดเลยครับ และในวินาทีนั้นเองครับ ที่งานแต่งงานครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแล้วคำมั่นสัญญาของทั้งคู่มันทรงพลังมาก มันกลายเป็นแรงบันดาลใจ กลายเป็นบทเรียนที่ส่งไปถึงทุกคนที่อยู่ในงาน ทุกคนในชุมชนวันนั้นเลย จนมีคนในงานพูดขึ้นมาเลยครับว่า งานแต่งมื้อนี่บ่แม่นแค่พิธี แต่เป็นบทเรียนชีวิตให้ทุกคนคำพูดนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยว่า บทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มไหน แต่มันอยู่ในประสบการณ์ที่เราได้ใช้ร่วมกันในชุมชนของเรานี่เอง แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับ ว่าแล้วสำหรับเราล่ะ บทเรียนชีวิตที่สำคัญที่สุดมันมาจากไหนกันแน่